เอามา ต่อเลยต่อเลย ครับผมครับลงผลยากเมื่อกี้น้ำสังหลังตอนนี้ลืมร้องเลยเดี๋ยวร้องให้ฟัง ครับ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 นะ อะไรนะแม่เพลงอะไรนะ ลูกทุ่งคนยาก
เอาปรบมือตามจังหวะปรบมือตามจังหวะจ้า
โทรมาทุกคืนรักคนอื่นแล้วจะมาทำไม เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำใครลืมใครแน่ที่แท้สำรวยลืมพี่ รักกันหลายปีดูสิยังมาใจดำ ใจดำเหมือนดินยุพินมายีมายามเทวดาช่วยด้วยน้องสำรวยลืมคำและโทรมาทุกคืนรักคนอื่นและจะมาทำไม
ชูมือชูมือ
เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำ ใครการลืมง่ายโชคร้ายเสียดายความซื่อ และเสียงคนเขาลือลือไปทั่วบางระกำว่าเรารักกันรักกันและจนดื่มด่ำเทวดาช่วยด้วยน้องสำรวยลืมคำโทรมาทุกคืนรักคนอื่นและจะมาทำไม เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำเจอคนใจต่ำชอกช้ำและพี่จึงกินเหล้า ถึงเมาแสนเมากินเบียร์ใจเราก็ยังรักกัน เมาเหล้าเดียวเดียวให้เมาแล้วก็ชุ่มกระชำเมารักพูดไม่ออกเหมือนโดนหอกน้ำตามโทรมาทุกคืนรักคนอื่นแล้วจะมาทำไม เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจ สำรวยลืมคำ
ปรบ มือดังๆจ้า
ขอบคุณครับเมื่อกี้ ฝั่งกันนู้นคุณแม่ก็บอกว่าขออะไรนะไอ้น้ำตาน้ำสังหลังน้ำตาลิน สุดท้ายคือไอ้เจ็บได้จัดให้เวลาไหลใจก็มาด้วย
อืม
เดี๋ยวขอนี่ก่อนหนึ่งเพลงเขาให้ขอมาแต่สาวแหล่ร้องไงอะสาวแหล่อะ คนที่ขอสาวแหล่เมื่อกี้มาหาหน่อยครับคุณแม่หัวแดงอะ
อะไรคุณแม่ผมแดง
ผมแดงอ๋อครับ
ครับผม
โอ้โหโอ้ยโบกมือเป็นนางงามเลย เป็นสาวเป็นนางใส่เสื้อมันไม่ชิดหน่อยสิ ร้องไงนะสาวแหล่ อยากเป็นสาวแหล่
สาวแหล่นี่แปลว่าสาวดำนะอยากจะดำเหรอ
ร้องไงนะพี่สาวแหล่ร้องไงนะ
ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่ามีไรอันด้วยเลย
อ๋อแวะไปแป๊บเดียว ร้องให้แล้วนะฮะ ขอจับมืออ่ะจับ หอมมือเนี่ยจับแล้วค่อยไปดม อ่ะ
แม่ไม่ได้ผมแดงอย่างเดียว
แม่ไม่ได้ผมแดงด้วย
เขาแดงยันแก้มยันตาเลยนะ
หน้าใช่ใช่แดดเมืองไทยแรงไปนิดนึง
อย่างนั้นใช่เหรอ
อย่างนั้นเชียวล่ะ อะไรนะ ศิษย์อาจารย์แวน
ติดอาจารย์แมน
อ๋ออาจารย์แมน
อาจารย์แมนที่ลงนะ
หน้าทองและท่องคาถา อ่ะ ขอบคุณครับ
มันไม่ใช่นะหน้าทองกันนี่แหละ
น้ำสังหลังน้ำตาลิน โอ้ยหวนขึ้นสูงด้วย ขบวนขันหมากมาแล้ว น้ำตาไหลใจแป้ว เสียดายน้องแก้ว ไปแล้วลับ ประมาณนี้ โอ้ยขึ้นสูงแล้วแสบคอ
เขาชอบเสียงสูงเนี่ยเขาชอบถ้าเกิดใครจะขอแบบเสียงสูงสูงแล้วเขาชอบ
อ่ะ ครับ พูดเป็นใน <laughs> เท้าแหล่ ร้องเรื่องงานเมื่อกี้พี่ใหญ่ร้องให้แล้ว นะ ให้เลอันร้องเดี๋ยวขอเวลาสัก2 ปีครึ่งร้องให้ฟัง
ทำไมแกะนานจังอะ
แกะนานสิว่าแกะวันละคำ สุดท้ายคือไอ้เจ็บ สุดท้ายคือไอ้เจ็บสุดท้ายคือไอ้เจ็บ ลืมเนื้อเนี่ยสุดท้ายคือไอ้เจ็บ อะไรนะป๋า โอ๊ยโอ๊ยอะไรนะ
เดี๋ยว
อ๋อ
คุยกับใครนะ
คุยกับพ่อครับ
พ่อขึ้นมาร้อง
ฝากมาร้องให้หน่อยเนี่ย โอ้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 สูง
ใจเย็นใจเย็น
โอ้โอ้โอ้ยใจหายสิขาดเจ็บคักขนาดจนบ่อยากพอหน้าไย เพิ่งมักสาวเป็นก็ถูกเกณฑ์ ช้ำใจ ตัดผมล้างสวยยามหายน้ำตายังไหลคือเก่า
นี่ แล้วเราแบบจริงๆนะเสียงสูงเราใสมากนะเนี่ย
สายมากขอบคุณมากครับ
นี่ปูไปเรื่อยๆก่อน
ปูไปเรื่อยๆชอบ ไม่ใช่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  อ่ะเพลงเร็วสักเพลงฮะ
ครับ
อะไรนะ ลูกทุ่งคนยาก ผมจรรอแรมจากน้ำ ทิ้งดอกคูณเพราะความดูน้อยต่ำต้อยเพียงดินขอถ่ายรูปหน่อยครับได้ ขาดพระเอกไปตัวนึง
เดี๋ยวมันกำลังจะสูงเลยนะเมื่อกี้เอาเสียงอะไร
เอาเสียงสวรรค์ สร้างสรรค์ด้านศิลปินเป็นนักร้องลูกทุ่งพลัดถิ่นหากินอยู่กับเสียง เพลง อนุมาถ่ายรูปกับพี่
มาถ่ายรูปครับถ่ายรูป
หนูยืดมือให้สุดๆไปเลย ได้เท่านี้เนาะพี่ก็จะก้มให้ รบกวนถ่ายน้องได้ไหม ถ่าย สวรรค์ปลายนาแม่แอ๋วของสวรรค์ปลายนาถ่ายรูปน้องหน่อยแป๊บนึงนะแม่อีกท่านโอเคนะ โอเคโอเคนะจ๊ะโอเคต่อเลยค่ะสวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ